ตัวไหนครับ
สวัสดีครับยอดวิชาสทเชษฐ์บ้านเข้าครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
สองอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
หนุ่มทองเทพครับชัยภูมิ
อยู่ที่
ชัยภูมิครับ
เดี่ยวชัยภูมิเลยมีใครเป็นผู้ป้องซ้อมบ้างอยู่นั่นตอนนี้
ครับ มีชัยเชษฐ์กิ่งซางเล็กแล้วก็เพชรนรินทร์ครับ
กับเพื่อนพี่ๆเพื่อนน้องๆในค่ายอยู่เนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ครับ ยี่สิบห้า
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เตะขาต่อยหมัดครับ
วันนี้มาเจอกับราชบุตรเคยต่อยกันไหม
ครับ ไม่เคย
ครั้งแรกเลย ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ไม่ครับ
ยังไม่ได้ดูด้วย
ครับ
แล้วเดี๋ยวเย็นนี้ต่อยกัน วางเกมวางแผนยังไง
ก็เรื่อยๆครับ
ก็ตามสไตล์เราไป มีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุฒิเข้าไปทีเนาะ ล่าสุดต่อยไหนไว้
ต่อยที่ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับ
ฟ้าสีทองครับ
เปมั่ง
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนมา วันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
วันนั้นร้อย เจ็ดร้อยสิบแปดครับ
วันนี้ต่อยร้อยสิบหกเนาะ เมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้เกินหรือขาด
ยังไม่ได้ชั่งเลยครับ
คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะพอดีครับ
มาพอดี มาสบายเนาะ ร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเจ็ดสิบครับ
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้พร้อมมาเอาชนะค่ายเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโล
สองโลสามโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเลยนี่ประมาณ
ก็ห้าสิบหกสิบครั้ง
คนจังหวัด
โคราชครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากพี่น้องชาวโคราชเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ
วันนี้เต็มที่นะ
ครับ
อ่ะ ขอให้โชคดีขอบคุณครับ